ทำไงอะไร
กลับได้เลยครับกลับได้เลยเดี๋ยวของรางวัลเดี๋ยวติดต่อไปครับ
ติดติดต่อกูก่อนครับตอนตอนตอนนี้ติดต่อติดต่อกูก่อนครับติดต่อกูก่อน
ไม่ใช่สี่ร้อยโลที่ชน
ได้อาตี๋เขาจ้างสี่ร้อยโลไปด่ากันเนี่ยเรียนวูฟอ่ะ
ใช่หรอ
อาตี๋เดี๋ยว
ว่าไงบอล
พี่ตีอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่สนามแข่งอ่า
อยู่ไหนพี่ของขวัญจะเอาไปให้อยู่ไหน
สนามแข่งเดี๋ยวส่งชี้ให้
ไหนอากินะเหรอ
เอออากินะจุดเริ่มต้นอากินะมาเลย
ได้ได้ได้
จักรยานไปก็ได้พี่
ค่าจ้าง
เลขอะไรครับอาตี๋เลขอะไรครับ
หนึ่งสี่หกครับโอ้โหพูดไม่หยุด คอพังเสียงหมดแม่
นี่ครับนี่ครับ แต่สามรอบนี้ครับเวลาไม่เยอะมาก
ไอ้เฉยต่ำห้าแสน
เสียงหลงเลย
ขอสองแสน ไอ้เฉย
อันนี้นี่คุณขอเรดดี้ครับขอเรดดี้
แต่นี่ขอสองแสนเออ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งคนละครึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เฉยมึงจะกดกูทำเหี้ยอะไรสัตว์
ปกติอาตี๋จะนั่งฮอขับรถไงแต่รอบนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงขับมึงเอาอุ้มกูไปขับเองกูตอนแรกกูจะขับด้วยซ้ำ
อ่าโอเคเรียกอะไรนะ
งานกู basic เป็น base คือสองแสนไอ้ห้าแสนหนึ่งสี่หก
ดีเดียวนะ รอบหน้าเดี๋ยวกูเองนะนี่ไม่ต้องละ
เอามึงพูดเองนะมึงพาเองนะ
ยอมยอมไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สบายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะตี
ขอบคุณครับ
อาตี๋อาตี๋ผม
ใช้ครับผม
อาตี๋ผมแทงอินเตอร์มิลานอาตี๋ได้ปะหมดตัว
ได้ดิได้ดิได้ดิ มาดิ
อาตี๋ว่าผมถามก่อนผมถามเต็งเซียนตีก่อนว่าใครจะชนะใครจะได้แชมป์
เชื่อเขาบอกว่า
ผมถามเต็งตีก่อนเซียนจาก
เขาบอกว่าเขาบอกแมนซิตี้แม่งแม่งแพ้แพ้แพ้ภัยแพ้ภัยเอเชีย ไอ้
เอาเอซีไหนวะ
ไปอินเตอร์ไปอินเตอร์
อ๋อ เอาแล้ว เรียบร้อยครับตีนี่รถอยู่นี่เลย
นะครับ
ตีไปนู่นต่อใช่ไหมผมครับผมมากครับ
สุดยอดครับบีซีสุดยอดครับสุดยอดครับครั้งหน้าเอาใหม่เนาะบีซีสุดยอดครับ ต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น ว่าใครจะกินใครรอลุ้นนะครับ ฮัลโหลว่า
ไหนอะพี่อยู่ไหน
มึงอยู่ไหนล่ะ
พี่อยู่ไหน
ล่าเนี่ย
ผมอยู่ผมอยู่สนามแข่ง
ยังไง มึงกันฟ้าเนี่ยเหรอ มึงจอดดิโง่
อยู่ไหนนะ
มึงจอดดิสัตว์
เออจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
ว่า
ถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
เออผมไปตั้งอ่ะ
ไปเจอเจอ
เออ
กันกับเขา
เอ๊ะน้องกูมาแล้วไอ้สัตว์
สวัสดีครับพี่ชายผม
น้องชายที่กูคิดถึงต้ลอด
โอ สวัสดีครับ
เสมอมาคิดถึงกว่าไอ้ชาติหมาคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แค่นั้นแหละ
อ้าวอะไรอ่ะโอ้ยตั้ม
ก็มันอยู่ ไอบอลมันอยู่ให้เห็นบ่อย
น้องกูโน
กูงอน
แล้วไง
หนึ่ง
โอ้ยตั้มอะไร
น้องกูโน
เดี๋ยว
วะไอ้
หนึ่ง
พี่
เหี้ย
แค่นั้นแหละเป็นไงบ้างน้องชาย เป็นไงบ้าง
อันนี้ผมไม่พูดอะไรมากอ่าพี่เรียกอะไร
เลขหนึ่งสี่หก
เฮ้ยเอาดีตั้ม
อ่าพี่เรียกอะไร
เอ้ยเอาดีๆ เฮ้ย
เอาดีๆ
อ่า
โอเค
ผมดูผมดูพวกไอแอมไซยาไนมาผมก็เลยเอาเนื้อให้พี่กิน
เฮ้ย มึงให้เดียวเลยเหรอ
อ่า
ไอ้ตามดีๆ
แต่พี่เคยได้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าผมผมปอบผมปอบด้วยนี่
ดีๆมึงจะวางยากูเลยไอ้สัตว์
ได้โพสใส่ไหน
อ่ากลัวพี่กลัวพี่ไม่เมาเอาเหล้า
พี่ตีทำอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างเนี่
ไป
พี่ตีมีตีตีอยู่พี่ตีตีอยู่วะเนี่ย
ย เออมีตีอยู่ดีแต่กูมาพากเนี่ยเพื่อนเออกันลืมลืมลืม
อ่า
จบยังอ่ะ
เอาเบียร์เอาอะไรไป
ไอ้เหี้ย
จบยังอ่ะ
กินนะพี่
ยังไม่จบเลยบอล
อ่าเอาพี่เอาอันนี้ไปด้วย
กูต้องรีบไปเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
แก้แก้สมองบักแก้สมองบัก
เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยคืออะไร
ก็มาไล่ของพี่ไง
ก็
เออ
หนึ่งก็คือเบียร์บำรุงหัวพี่
และหนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้
บำรุงสมอง
เออ
เธอ
ให้ อะไรนะ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกันน่ะ
คืออะไรวะ
มึงว่าเขาไปเต็มบ้านแต่กูว่าเขาเขาไปเรื่อยอ่ะเหี้ยมันทรงไปเรื่อยอ่ะก็จะ
เดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนี้คือคือคือ นั่นแหละถูกต้อง
ทรงเหมือนคนไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้
แค่นั้นแหละกูคิดถึงน้องกูแค่นั้น
เออพี่ตีอันนี้อันนี้ผมพอ ผมพอถามเลยพี่ตีอย่างหนึ่งได้ไหม
ไอ้เหี้ยคาปิบาร่ามึงเงียบปากไอ้สัตว์
พี่พี่พี่ตีฟังผมก่อน
อะไร
เอางี้ผมไม่ได้อยากเป็นน้องพี่แต่ผมอยากเป็นผัวปาใจผมอยากเป็นลูกชายพี่คนใหม่
เมื่อเช้าพี่มาอยู่กับใครอ่ะ อ่ะ
นั่นแหละคือความหมายของผมความหมายชีวิตผมมีอยู่แค่นี้
เอาจริง ไอบอลอันนี้กูสนับสนุนมึงเต็มที่
เออ
ถ้ามึงพิชิตใจฟ้าใจได้ก็ก็คือจบ
ใช่ไหม
สองปีที่แล้วพี่ยังไล่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้พี่ได้
ไม่เพราะว่ามันไปคบไอ้เหี้ยหลงเปาไอ้หลงเปาหลบหลังฟ้าใจหลบหลังผู้หญิง
เอาแต่ผมพิชิตใจได้ไง เอ้า จริงจริงจริงครับพี่จริง
ไอ้เหี้ย ไม่มีความเป็นลูก
เออดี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 
ผมว่า
ผู้ชาย
เออบอลเต็มที่บอลสู้
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายเว้ย
ต้องการต้องการคนดีๆอย่างนี้แบบผมนั่นแหละ
ไม่มีดีเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยบอลถึงมันจะเหี้ยแต่
เออ
มันตลอด
มันก็เหี้ยออกนอกหน้า
จริงครับ
มันทำอะไรให้เห็นมันบอกกูตลอด
เออ เออไอ
จริง
แต่ไอ้เหี้ยหลง
บอลแต่ว่าหลงเปา
พี่จริงจริง
เปาอ่ะ
มันมันเป็นคนในแก๊งมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่เคย
เออแต่มันโง่ไงแต่เราก็ไม่ควรแนะนำเออ
แล้วไง มึงเป็นหัวหน้าถูกต้องไหมไอ้บอลมึงต้องทำอะไรกับไอ้เหี้ยหลงเปาอะ
ถูกถูกครับถูกครับถูกถูกครับถูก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 
ห้ามอยู่ใกล้ฟ้าใจสิบเมตรมีแค่มึงเท่านั้นที่อยู่ได้มึงบอกไปเลย
ถูก
มึงตั้งกฎไปเลย
มันมันเห็นฟ้าใจเป็นแค่ของเล่นมันเห็นฟ้าใจเป็นแค่ของเล่น
ใช่
แล้วมึงอะเห็นเป็นของอะไรของกินเหรอ
แต่ผมมาเห็นเป็นยิ่งกว่าของเล่น
ของหวาน ของหวาน ตั้ม
อุ้ย
ของหวานของหวาน
ดีๆ
น่ะไปกันใหญ่แล้วน่ะ
ของข้าว
แล้วกูได้ข่าวว่าอะไรอ่ะกูก
ดีดีหมายถึงอะไรพีู่
ได้ข่าวกับไกลๆอยู่นะตั้มอะไรเกี่ยวกับไอ้ภูเก็ตมึงยังอยู่เหรอ ที่แบบไปเจอเขาแล้วอ่ะ
เกต
ใช่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ยังไม่เจอครับไม่เจอครับเจอ
เจอแล้ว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 
ไปเจอ
ครับ
เจอแล้วไอ้ตั้มให้กูเอารูปให้พี่ตีดูไหมที่มึงไปกิน
เขาแล้วอ่ะ เออ
เค เอฟ ซี ด้วยกันอ่ะ
อะไรอะไร
เออ
ไอ้สัตว์
เคียเอ้าพูดไปเรื่อยอีกแล้วไอ้
อ่าอย่า
แล้วเขาบอกเขาหลง
เหี้ย
มันมาถ่ายรูป
รักเขาหลงรักจัด
พี่ตีพี่ตีมัน
คือ
เลย
คือเจอเจอหน้ากู
มันมัน พี่ตีมาถ่ายมาถ่ายรูปจับมือกันอ่ะแบบว่าถ่ายรูปไม่เห็นจับมืออ่ะนั่นเห็นไหมล่ะโทรมาละ
จะกูนี่ไงพูดถึงโทรมาเลย
เห็นปะ
ฮัลโหลครับโมชิโมชิ
แล้วดูดิพี่ติดจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเว้ยมันถ่ายรูปกันนะเขาข้างกันจัดเลย
อยู่เนี่ยครับอยู่เขาบอมเบย์ครับเดี๋ยวส่งโลให้ดูไหม
แล้วมันห่วงไม่สีเขียวไอ้ตั้ม
เออหัวผมมันสีอมชมพูครับพี่
โอเค
ไม่ค่อยเขียวหรอก
ฮะ
ใช้ได้
ก็
สีดำหรือเปล่า
ใช้ได้เลย
อ๋อโทษทีโอเคโอเคโทษทีโทษทีหัวผมไม่เขียวเพราะว่าพี่ตีไม่สดใสไง
มุ้ยพาแฟนมามุ้ยพาแฟนมา แฟนมา
เนี่ยเมื่อกี้โทรมาพอดีเลย
เหรอยังคบอยู่ใช่ปะ
อยู่แถวนี้แหละ
ยังคบอยู่ใช่ปะ
ยังยังยังดีอยู่ครับพี่ยังยังยังรักครับยัง
ไอ้บอลมึงไม่
พี่ตีผมอยาก
รักกันดีครับ
มาแข่งอ่ะไอ้ตั้มไอ้บอลมันอคติไปแล้วอ่ะ
เจอพี่ในชีวิตจริงสักครั้งหนึ่งอะ
มันไม่มาแข่งเลยไอ้เหี้ยอินเวดมันชนะไปเลยอ่ะ
ไม่บอลมันบอกว่ามันบอก อ้าว
เนี่ยกูบอกแล้วถ้ากูมาแล้วถ้ากูไม่แพ้กูแพ้มันอีกโอ้โห
ที่หนึ่งเลยอ่ะ
นี่โดนตอกย้ำเลยอ่ะอย่างเงี้ย โดนตอกย้ำเลยอ่ะ
แสดงว่าฝีมือไม่มีดิ
เหี้ยเสียหน้า
ฝีมือไม่
ไม่ไม่แต่แต่แต่คือ
มันได้ก็
อาร์ สามสองมันไม่มีใครรู้ใจเท่าผมนะ
รถแรงสุดเลยนะเว้ย ไม่มันได้รถแรงสุดแล้วก็ได้กล่องจูนไปด้วยนะเว้ย รถที่ไม่มีเลยนะเว้ย
รถแรงสุดคือรถอะไรวะพี่
ไอ้เหรอ
เออ
ได้อะไรอ่ะ
รถรถรถอะไร
วิ่งสามร้อยสามสิบไอสัตว์และกล่องจูนนี่อีกฟรีๆหนึ่งกล่อง
โอ้ยเหี้ย ได้เหรอ
ไอ้ควายไม่มาแข่ง
โอ้แล้วกูสละสิทธิ์ไปได้ไงวะ
แล้วทำไมมึงไม่ลงไว้โง่แต่มึงไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปหรอกบอลมึงลงไปมึงก็ไม่ได้เว้ย
ไม่มันโทรมาบอกกูบอกว่าไม่อยากให้อยู่ในเฟรม <laughs> มันบอกว่าไม่อยากให้ไอ้เมจอยู่ในเฟรมมันพูดอย่างเงี้ยไอ้ตั้ม
แต่มันก็บอกผมก็บอกผมอยู่ มันแ
เดี๋ยวกูต้องไปช่วยช่วยน้องๆแล้วนะ
พี่เดี๋ยวผมวอร์มเดี๋ยวผมไม่ต้องมาเดี๋ยวผมวอร์ม
กูช่วยน้องๆแล้วนะ
เดี๋ยวสู้ๆครับพี่
เอาไปเลยเอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยน้องๆด้วย
เดี๋ยวผมเอางี้พี่เตียกแก๊งอะไรอยู่เดี๋ยวผมไปช่วยชนรถหรือแบบไปฆ่ามันให้ไม่เป็นไร
เออเออได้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 
เฮ้ยไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
เออผม
รู้
ตอนแรกไอ้ตั้ม
มีปืนมีอะไรเออ
กันรู้กัน
ตอนตอนตอนไอ้ตั้มไอ้ตั้มตอนนี้เจเคมีสล็อตว่างนะ
เออ มีปืนด้วย กูกูไม่มีอะไร
พี่พี่ตี
อะไรนะ
เลยกูไม่มีอะไรเลย กูมีไม้ก็งวนเดียวอ่ะ
พี่ตีเจเคมีสล็อตว่างไม่ใช่เหรอเนี่ยไอ้ตั้มไอ้ตั้มไงพี่พี่ตี
ทำไมวะ
เอาไปทำไมอีไม่
เอาก็เนี่ยไอ้ตั้ม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่า
มือปืนโล่ประกาศ มามึงฟังมาคุมแก๊งแทนแม็กแม็กโดโน
ไอ้ตั้มโดนด่ากี่คนอะไอ้
เออ
ไอ้ตั้ม
ไอ้ตั้มจะโดนด่ากี่ฝ่ายอะมึงว่าไอ้ตั้มมาอยู่ไอ้ตั้มโดนด่ายับอะโดนด่าแล้วด่าอีกด่าเลย
จริง ไอ้ตั้มมึงมึงเอากฎมาเฟียไปเข้าไป
รอแหละ
กูไปแล้วนะ
สู่ เจเค อ่ะและเปลี่ยน
น้องชายดูแล
เจอกันครับพี่
เจเค
ตัวเองด้วย
ชายผม
ดูแลตัวเองด้วยคิดถึงเสมอ
แล้วไปเจอพี่
ครับ
น้อง love
เจอพี่
พี่ชาย
เอออย่าไปทำอะไรเลยยำแหละพวกมึงอะ
เจอกันพี่เจอกันครับอยู่ได้ไม่คงพี่คงอยู่ได้อีกไม่นานได้พี่
เดี๋ยวผมไล่
พี่ตีครับตรงหลอด donate นี่ทำ OnlyFans ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับอ๋อไม่ใช่ครับน้องไอสัตว์โอลี่อัพ มันเป็นเกมครับมันเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนานมาก เล่นคนเดียวต้องผ่านให้ได้ด้วย มีปรับปรับไอ้นี่มัน ปรับเสียงมัน ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ตีเดียวพี่
กำลังไล่ไล่ช่วยเคสเพื่อนไล่ช่วยเคสเพื่อนอยู่
พี่เดียวพี่
สิบสิบห้าบัสอยู่อ่า